สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการให้คำแนะนำการปฏิบัติตนหลังผ่าตัดต้อกระจกนะคะ อันดับแรกการปฏิบัติตนหลังผ่าตัดต้อกระจก ได้แก่ หนึ่ง หยอดยาตามแพทย์สั่ง สอง ห้ามให้น้ำเข้าตาเด็ดขาด เวลาทำความสะอาดใบหน้า ให้ใช้ผ้าชุบน้ำ เช็ดบริเวณใบหน้าให้สะอาด สาม หลีกเลี่ยงการไอจามแรงๆ สี่ หลีกเลี่ยงการออกแสงแดดจัดๆ ฝุ่นละอองและควันต่างๆ ห้า เช็ดทำความสะอาดตา ก่อนหยอดยาทุกครั้ง หก ห้ามยกของหนักเกิน หก กิโล เจ็ด ควบคุมความดันและค่าน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แปด ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ เก้า มาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งอย่างสม่ำเสมอ สิบ ครอบตาก่อนเข้านอนทุกครั้งเพื่อป้องกันการขยี้ตา การเช็ดตาที่ถูกวิธี หนึ่ง ให้คนไข้เงยหน้าและหลับตา ใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกบิดให้หมาดเช็ดจากหัวตาไปหางตา โดยไม่เช็ดสวนกลับ ถ้ายังไม่สะอาดให้ใช้สำลีก้อนใหม่ และถ้ามีคราบเลือดหรือขี้ตาติดบริเวณเปลือกตาให้เช็ดปัดลงล่าง จนสะอาด หลักการหยอดตาที่ถูกวิธี เปิดฝา ยาหยอดด้วยนิ้วก้อยเพื่อป้องกันการติดเชื้อและการสัมผัสปากขวด หลังจากนั้นให้คนไข้เงยหน้า กดหนังตาล่างลง และหยอดไปบริเวณอุ้งหนังตาล่างด้านใน หลังจากนั้นให้คนไข้หลับตา ถ้าจำเป็นต้องหยอดยา สองขวดพร้อมๆกันให้หยอดขวดใดขวดหนึ่งก่อน และทิ้งไว้ห้านาทีค่อยหยอดอีกขวดหนึ่ง การป้ายยาที่ถูกวิธี เปิดฝายาป้ายเช่นเดียวกันกับยาหยอดเพื่อป้องกันการสัมผัสปากขวด หลังจากนั้นกดหนังตาล่างของคนไข้ลงพร้อมกับเชยคางของคนไข้ขึ้น บีบยาลงไปที่ลูกตาของคนไข้ จากหัวตาจนถึงหางตา และให้คนไข้หลับตา หลังจากป้ายยาเสร็จแล้ว ให้ใช้ตัวครอบตาครอบไปที่ตาของคนไข้ โดยให้ส่วนแหลมชนกับจมูก ให้คนไข้เงยคางขึ้นเล็กน้อย แปะพลาสเตอร์จากบริเวณหัวตา โค้งมาที่หางตา แปะด้วยน้ำหนักกำลังดี ไม่แน่นมาก การแปะตาต้องแปะก่อนเข้านอนทุกครั้งเพื่อป้องกันการขยี้ สำหรับรายละเอียดการปฏิบัติตนของผู้ป่วยหลังจากการผ่าตัด สามารถอ่านได้จากคู่มือคำแนะนำการปฏิบัติตนหลังผ่าตัดต้อกระจกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ คำแนะนำหลังผ่าตัดต้อกระจก Sudah belok kelik kiruduk numo. Satu, titik ubat wak bomo wi sokmo. Dua, jangan wi air masuk dalam mata. Kalau nak sapu mata, sapu dengan kain cuci. Tiga, jangan batuk dan bersin derah. Empat, jangan wi kena kebuk, asap, angin. Lima, sapu mata dulu badan nak titik ubat. Enam, jangan angkat barang berat badan lima kilo. Tujuh, orang wak jadi darah tinggi dan kencing manis, jangan wi darah tinggi dan kencing manis tinggi. Lapan, jangan makan arak dan isap rokok. Sembilan, mari temu bomo nak kali wak janin. Empat, katuk mata sebelum nak tidur sampai sebulan.
Sapu mata. Satu. Orang sakit katuk mata belum nak sapu mata. Dua. Pakai samli celup dengan air panas. Sapu di kepala mata, gi kepada ujung mata. Jangan sapu gi mari. Tiga. Wi orang sakit celek mata, tengok kata cuci kecema, ada taik mata lekat lagi dok. Kalau ada, wi sapu mata supaya sakning. Titik ubat mata. Satu. Buka ubat mata. Dua. Titik ubat mata. Pecek kulit mata bawah. Mata orang sakit tengok le atas. Titik ubat dalam mata. Tiga. Kalau ada ubat titik mata dua ubat, wi titik ubat mata yang ke satu dulu. Buti lima minit titik ubat mata yang kedua. Ubat comot mata. Satu. Buka ubat comot mata. Dua. Comot ubat mata. Pecek kulit mata bawah. Comot ubat mata. Ambil kepala mata gi ke ujung mata. Wi orang sakit pejam mata. Sudah comot ubat mata, katuk mata dengan tepak katuk mata. Katuk mata. Katuk mata dengan tepak katuk mata. Tepak katuk mata bucu paling kepada kepala mata ke hidung. Pepek plaster. Sengek.
คำแนะนำหลังผ่าตัด Bomoh nok wi kali dengan ubat, tengok boleh dalam kertas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.